เนี่ยเราเดินกันมา200 เมตรแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็จะผ่าน
คริสโตเฟอร์นี่ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
สุสานนักรบไปเรื่อยๆ จะไปที่ผาชูธงก่อนนะคะ เพราะบอกว่าเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์
คริสโตเฟอร์
นี่เดินกันนะเราก็ต้องเริ่มเดินจูงกันแล้วนะคะ
เออ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สุสานนักรบนะคะ เข้าไป 40 เมตร แต่เขาบอกก็มีแค่2 ศพเอง ก็ ไว้พักล่างไว้ก่อน โอเค โอเค finish ไป let's go โอเคต่อนั่งนิดนึง
เจ๊การเข็นต้องสูงไงหมุนไปซ้ายหน่อยจะสวย
โอเค มุมนี้นะคะ
เอาใหม่อ่ะ
มุมนี้เรียกว่าผาหลอกลวงนะคะ ให้เราขึ้นมายืนเหมือนเราอยู่ในที่สูงๆหน้าผานะคะ แต่จริงๆแล้วเราห่างกับจากพื้นนิดเดียวเอง นะคะเลยเรียกว่าผาหลอกลวงมา action สวยๆก็จะเหมือนคุณอยู่บนยอดผายอดเขาสูงๆสวยๆ
ไม่ต้องเห็นพื้นนะถ้าเห็นพื้นจะไม่สวยนะครับ
อย่าเห็นพื้น
ประมาณที่แค่ข้อเท้าเนี่ยคืบเดียวนั่นน่ะสวย
นี่เราจะเดินไปผาชูธงนะคะ แล้วก็จะมี อีกกลุ่มใหญ่ๆมาอีกหนึ่งกลุ่มเมื่อคืนก็เจอกันที่ ข้างบนนะคะ ที่พักข้างบน คือมันก็ เป็นลานนะคะ เข้ามาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าก็ให้ ผู้นำพานำทางเราเป็นสินน้ำใจ
โอเค
จากผาหลอกลวงนะคะ ตรงนี้ก็คือเลยมานิดเดียวเราก็เรียกว่าเกล็ดมังกร จะเห็นเป็นเหมือนเกล็ดของมังกรนะคะ ตรงนั้นถ่ายมานะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปผาชูธงกัน ไปแล้วเดี๋ยวเราไปผาชูธงปาปิด มันไหม ไกด์นำทางบอกว่าถ้ามากรกฎาสิงหานะคะ จะสวยงามมาก เพราะว่าจะมีดอกไม้ ให้ชม ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาดูธรรมชาติกัน บอกว่าถ้ามาหน้าฝนนะคะ ดอกไม้นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เขาถึงชอบ
อ๋อเฟิร์นตีนตุ๊กแกนะคะ ถ้ามีเยอะๆก็จะสวยงาม อันนี้ก็เฟิร์นสับปะรดสีนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็คงจะได้เห็นดอกสวยงามแล้วก็ความเขียวชอุ่ม
ไม่ขึ้น
สับปะรดสีนี่ไม่ขึ้นกับดินนะคะ จะขึ้นกับพวกเฟิร์นพวกนี้ จะออกดอกสวยงามอยู่
ต้นนี้ต้นเขาเรียกว่าต้นเฟิร์นเหมือนกัน
ก็บอกอันนี้คือเฟิร์นนาคราชนะคะ จะมีเกล็ดนะมีเกล็ดคล้ายๆงูนะคะ มันก็จะไม่ตายมันจะแห้งเหี่ยวแล้วก็จะขึ้นใหม่ ผาลาดคือ เดินมาสบายๆนะคะยังไม่ทันเหนื่อยเราก็ถึงผาชูธงแล้ว ผาลาดคือนะเขาบอกว่ามันไม่สวยเพราะมันมีต้นไม้บัง นั่นนะคะชูธงข้างหน้านู่น นครไทยนะอยู่ข้างล่างนะคะนี่วิวรอบๆนะคะ ผาชูธง
ดาระวังลื่น
แล้วนั่นก็คือผาชูธงนะคะนั่นคือธงชาติไทยเราอยู่ตรงนั้น
ถ้าจะให้เห็นหมอกเยอะๆนะต้องมาเดือนตุลา
ตุลาจะมีหมอกเยอะมากนะคะ ไทยเลย
โอเค
ค่ะ ได้เลย กิ่งวันนี้พาแฟนไปแค่ธงแล้วเลยอันนี้ผาชูธงนะคะถึงแล้วนะคะผู้พิชิตผาชูธงปิดเลย
พี่ดาลุกดีๆ
ให้มั่นนะคะให้มั่น <laughs> เดี๋ยวจะตกลงไปหน้าผานะคะวิวทิวทัศน์สวยงามจริงๆ
หน้าหน่อยอย่างไงก็
จากผาชูธงนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปลานหินปุ่มกันค่ะ พอแล้วค่ะ พองั้นเดี๋ยวปิดเอง อ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเอาสี่คนใหม่ thank you ด้านล่างนะคะของผาชูธง ตรงนี้นะครับนี่
ร่มรื่นดีด้วยหลบ
หน้าผาอีกแล้วนะคะแต่อันนี้เขาเรียกว่าผาว่าค้ำคือมีต้นว่าที่คุณเห็นนะคะต้นว่านี่ค้ำอยู่นะคะ สวยงามสวยงาม เหมือนมีในถ้ำอยู่ด้วยนะคะเราลองเข้ามาดูไม่มี Look like I have yeah บรรยากาศดีนะคะไม่ร้อนเย็นสบายทีเดียว
ข้างล่างเป็นผาว่าค้ำแต่ข้างบนนี่คือผาแก่งลาด
ผาว่าค้ำข้างบนนี่ผาอะไรนะจ๊ะ
แก่งลาด
แก่งล่าเลย ผาแก่งลาดนะคะ ก็ได้เห็นวิวสวยงาม สดชื่นนะคะอากาศดีมากๆดีใจที่ได้มาอีกรอบนึงนะคะ อันนี้คือเฟิร์นตระกูลผักกูดนะคะเขาบอก
ย้อนแสง
เกิด
ขอผมก่อน เขาหม้ออ่ะ
อันนี้เปราะหินนะคะดอกเปราะหินต้องมาหน้าฝน
สวยตรงไหนอ่ะ
สวยงามเลย ไม่ใช่ที่บ้านค่ะอันนี้ไว้แต่ไม่ใช่ดอกดอนย่านะคะอันนี้กูดเกี้ยนะคะกูดเกี้ย อันนี้ถึงแล้วเหรอคะพี่ เนี่ย
อันนี้คือลานหินปุ่มแล้วนะ
นี่คือลานหินปุ่มแล้วนะคะถึงแล้วนะคะ
นี่คือเนื้อที่นี่200 กว่าไร่นะครับ
พื้นที่200 กว่าไร่
มันจะเป็นปุ่มนี้ทั้งหมด แต่มันจะมีต้นไม้ต้นหญ้าคุมไปไฮไลท์นี่อยู่ข้างหน้านี้
โอเคค่ะจะไปดูตรงไฮไลท์กัน เห็นหัวช้างกันไหมคะ อันนี้ต้นกุหลาบพันปีไม่มีดอกนะคะ เมื่อคืนที่พักมีอยู่ เจอแล้วนะคะลานหินปุ่มผาชูธงตรงนี้เห็นว่าปุ่มทั้งลานนี่มี200กว่าไร่นะคะ จะเป็นหินแบบนี้ทั้งหมดเลย แต่ว่ามันมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะคะ เราก็จะเห็นแค่บางช่วงบางจุดเท่านั้นเอง มากันได้นะคะนักเที่ยวต้องเที่ยวยังเยอะมาก แต่ว่าคนพาแนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะคะเห็นดอกไม้สวยงามมากทีเดียว นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปคือผู้พิชิตลานหินปุ่มนะคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ มีโอกาสก็มาเที่ยวกัน
อะไรอ่ะ น้ำไปแล้ว อะไร น้ำ
ผู้พิชิตลานหินปุ่มแล้วหินจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็เห็นวิวข้างล่างสวยงามมาก ผู้พิชิตลานหินปุ่มนะคะ ข้างหลังนี่จะเห็นปุ่มปุ่มปุ่มนะคะ อย่าลืมว่ามีเยอะมากเพียงแต่ต้นไม้ปกคลุมนะคะ มาเที่ยวกันค่ะ แนะนำอีกหนึ่งสถานที่ สวัสดีค่ะ